ตาตาดาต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 า ไปอยู่กับเกม GTA โอ้ย เฮ้ย อู้เจ็บเลยกู ผมเลือกไปก่อนนะฮะ เอ้ยโนจะถึงชีบรอน อุ้ย เบรกเกอร์ ได้ โฆษณาในข่าว บึ้นอยู่กับผมเอิร์ธในรายการอะไรของรายการเอิร์ธแคทเกมนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกชื่อเกมตอนท้ายนะครับ
ยังว่าอยู่แต่อยู่คนเดียวอีกตัวหนึงจะไม่ตายอะไร
เดี๋ยวจะ
ไปไหนล่ะไม่ฝังหลังบ้าน
วันนี้เขาอัปเดตเกมนี้อัปเดตใหม่ ก็คือ เดี๋ยวผมจะเอารถคนอื่นเดี๋ยวกลับไปดูเดี๋ยวกลับไปให้ดูนะ นี่ครับ ร้านขายรถ ผมชอบอยู่อย่างหนึ่ง เออว่าปุ่มช็อปอยู่ตรงไหน อะไร
เอิร์ธครับ
ครับ
ทำอะไรลูก
ดูครับ
มาแก้วไปเก็บ
ครับ
ต้องรีบโทรมานะคะ100 เซตตอนนี้เหลือไม่ถึง100แล้วค่ะ ดังนั้นค่ะ ต้องรีบโทรมาเพราะว่าเมื่อจบรายการก็คือปิดโทรทันทีนะคะ ไม่อยากให้พลาดจริงๆค่ะ โทรมาตอนนี้ 1781 แจ้งกับ call center นะคะว่ารับอมรคอลลาเจน
ตืดตืดตืด อุ้ยกลับมาแล้วนะครับ นี่ครับรถ มันจะให้เลือก
นกตัวนี้มันร้อง
อุ้ย ดีว่ะ เอาคันสีแดง นี่ขึ้นได้ฟรีๆ แรงแรงแรงอยู่ แรงอยู่นะ
ครับพี่
ไปเปลี่ยนคันดีกว่า
ครับผม โอเคครับ อันนี้ให้ราคาถูกเลยนี่ ช่วยกัน
ว้าวเป็นไง เป็นไง
ได้อยู่ เดี๋ยวกันนะ แต่ก็อยากได้รถใหม่อย่างนี้ ขี่รถไม่มีงวดไปก่อน แล้วเศรษฐกิจอย่างนี้ ขนาดเศรษฐกิจดียังที่ส่งไม่พอเนาะ แค่นั้นเลย
ซันนี่
รุ่นเก่า รุ่นเก่ากว่าพ่อไหม รุ่นเก่ากว่าวีโก้ไหม ถ้ารุ่นเก่ากว่าวีโก้นั่น ตี 8,000 นั่นถือว่าแพงนะ เออ 80,000 ถือว่าแพงนะ
รู้จักแต่มวยมันหานี่ เพจมันบันเทิง
แล้วบิ๊กเอ็มอ่ะ บิ๊กเอ็ม นิสสันบิ๊กเอ็ม ถ้าเป็นฟรอนเทียร์ก็ราคาประมาณนั้นแหละ
ผมว่าต้องเอาใหม่
จะเป็นบิ๊กเอ็มก็ บิ๊กเอ็มก็ประมาณนั้น พ่อไปตีแบบนี้ไม่พอ 120,000 นี่ ไม่ถึง รุ่นใหม่กว่า เขาไม่เร็วด้วย พอได้นะ พูดถึงมวยแล้ว สามตัวห้าตัวเนี่ย สามตัว สี่ ห้าตัว ไม่เกินห้าตัว เยี่ยมเยี่ยม
เราเลี้ยงกำไรแค่
อืม
ก็ยาที่เทียบกับยาพ่อกับตำตาลมันก็ยา ที่นี่ฟางซื้อมาไว้ตรงนี้เวลามีงานมีการอะไร เรื่องยาเราก็หว่านไว้ให้มัน อย่างแบบงัวขุนนั่นน่ะ อยู่ทำไมแล้วที่นั่งเนี่ยสักกี่วันนะมันอีนางไม่โทรมากี่วันเนี่ยเอา มัน2 อาทิตย์กว่าเลยเนี่ยมันไม่โทรเลยจักมันเป็นอะไร
ไม่ใช่ไม่มีเน็ตหรอวะพ่อไม่มีเน็ตก็เลยโทรไม่ติด
ก็พ่อไม่มีเน็ตเลยดิมันก็ไม่โทร
อืม
พ่อไม่มีเน็ตมันก็ไม่โทรไลน์มันโทรไอ้
มาขนาดที่โทรเบอร์ก็ไม่โทร
อ๋อ
นั่นน่ะโทรศัพท์
มันน่าที่โทรเบอร์ก็ไม่โทรไม่โทรมาเลย เมื่อกี้โมโหแม่มตายกันหมดหรือว่าพวกมันนี่วะ อะไรวะไม่ยอมโทรมาเลยนะ
แล้วเขาที่โทรมาทำไมอ่ะ
โอ้ก็โทรมาเล่นตะพอทุกทีมันโทรมาเนาะ
อ๋อ
นี่2 อาทิตย์3 อาทิตย์เดี๋ยวไม่เคยโทรมาแล้วเวลาเองโทรไปเพราะเดี๋ยว แอมกำลังพาลินดี้กลับบ้านอยู่กำลังเดินชึกชึกชึกอยู่
แต่อยู่ในเวลางานอยู่ นั่นเดี๋ยวเวลามัน
ที่นี่เดี๋ยวไปถึงบ้านจะโทรเราก็รอเดี๋ยวลูกก็โทรมามันก็ไม่โทรอีก ปด2 ที3 ทีมจะปดทำหาอะไร ว่าโทรก็โทรไม่โทรก็ไม่ว่าไม่โทรไป เองก็ไม่ว่ามันหรอกมันบอกมันเหนื่อยมันบอกเหนื่อยมากกับพ่อว่ะ ไหนจะไปรับไอ้ตัวใหญ่มาเดินมาบ้านเองได้ไอ้ตัวน้อยเนี่ย ตอนเช้าเนี่ยต้องไปคือรถสองต่อนะคือรถไฟแล้วไปคือรถยนต์อีก ไปโรงเรียนนะ
มันก็ตื่นงั้น
ทีนี้พอเลิกงานก็ต้องไปรับอีกเอา ไหนบางทีมีการประชุมก็ต้องโทรมาให้ผู้ปกครองไป เนี่ยคนคนเดียว ก็เหนื่อยสิ ก็ไม่ว่ามันหรอก เนี่ยมันเหนื่อยเนาะ
ฉันเพื่อเดี๋ยวมันนั่นมันก็โทรมาเอง ธุระมันก็มันก็เหนื่อย
เดี๋ยวมึงยิงได้ไง
ฮะของป้ายังที่เหนือน่ะแกว่าที่เอาลูกกุดเอากุญแจไปเอาของน่ะ ตอนเช้าเดินมาหาฉัน
ครับพี่
มีการมากันนี่ไอ้ดินมึงเอาลูกกุญแจมาไหมโอ้ไป
โอ้
ไปฉันที่รู้เรื่องแล้วไป
รอแป๊บนึงเด้อผมอยู่แล้วเริงเหยียบรถออกไปหา
วะ ก็แกคนขับเองจะมาถามฉันได้ยังไง
ครับ
บางทีลืมยาไว้บ้าน
ที่นี่แค่ว่าไอ้ไหมมันดึง
อืม แล้วพ่อ เขาตกลงแล้ว
เบรกมือไว้
ไอ้หนัก
เอาวัดดีปู่ก่อนเอากล้วยมา
เร็ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝากย่าก่อน สวัสดีย่าด้วย6,000นี่ เออไป
อุดร
ฮะ
400 โลเลยนั่นน่ะ
ที่นี่เท่าไร6,000
6,000
เรากลับมาทันโรงเรียนลูกไหมเรา
ประมาณ 200 ไอ้ไม่ใช่2,000
นะ มันไปด้วยนี่มันกำลังสอบมันไปด้วย
ก็ไปไว้บ้าน
เราตอนที่
เดี๋ยวตอนเช้าแม่มันไปส่งเองแหละ
เนี่ยไหน
ไปลูกไปขอบคุณหลายๆลูก
แม่หนึ่งมัน
เก็บชงไม่อยู่
ถ้ามีตังค์ใช้ใครก็ได้ดอก ถ้ามีตังค์อะใช้ใครก็ได้ ฮะ ไปอุดรกับผมไหม อืม โอเค ไม่ว่างก็ไม่ไป ไม่เป็นไร เนี่ย ตอนนี้ผมอยู่บ้านแม่ละเริง กำลังขับรถออกไป ถ้าไปก็จะให้ผมไปรับที่ไหน หรือจะเอารถไปจอดบ้านผมรอ หรือยังไง แต่ถ้าไม่ไปก็ไม่ว่าง ไม่ว่า ไม่นั่นก็ไม่เป็นไร ลองชวนดูเฉยๆ เดี๋ยวจะว่าไม่ชวน เนาะ ลืมเอาตังค์ให้ย่า
เฮ้ย ตรงล็อกพอดี เฮ้ย
พี่เก่งรถอะไรพี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตาย
ครับผม
อยู่แล้วนะ อ้าว ไม่ทันไม่ได้แล้ว เอ้า
กำลังกลับพอดีมีคนติดต่องาน ไปอุดร ยังไม่ตกลง ฝนตกไหมนะ ครับพี่ ครับ
เพียงเท่านี้นะครับ
อามิล่า
ชื่อเกม
โอเคครับผม โอเครอสักครู่เด้อพอดีอยู่ไกลหน่อยอยู่ละเริงกำลังรีบเหยียบออกไป โอเคครับ ครับผม
แล้วนะครับ